สวัสดีครับกับผมนายคามินชาแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ห้าสิบสามนี้ ประจำวันพฤหัสบดีที่สิบห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสามนะครับจากกับผมนายคามินชาแนล นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส พุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ ข้าพเจ้านายคามินชาแนลขอตั้งสัจจะอธิษฐานบารมีครั้งที่ห้าสิบสามนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระบรมมหาโพธิสัตว์พระศรีอริยเมตไตรในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอให้ข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่สิบห้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ